ที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมนิวเทเวอร์ Chanthaburi บริษัท ทีเทคเทคโนโลยีจำกัด ร่วมกับบริษัทแคนดี้คอมจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องตัดหญ้า มาซาโอะ สินค้าและอุปกรณ์งานเครื่องจักรก่อสร้าง อุตสาหกรรมป่าไม้ เครื่องตัดหญ้า เครื่องจักรงานสวน ได้ร่วมกันจัดงาน วาระเฉลิมฉลองต้อนรับการสนับสนุนของผู้มีอุปการะคุณ ครบรอบ หก ปีโดยบริษัท ทีเทคเทคโนโลยีจำกัด โดยคุณอนุสรณ์กสิเลิก กรรมการผู้จัดการบริษัท ได้ขึ้นกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน พร้อมชมวิดีโอ Presentation ประวัติของบริษัท จากนั้นคุณโยชิมิสึ คาเนยุกิ ประธานบริษัทแคนดี้คอมจากประเทศญี่ปุ่น ได้ร่วมกล่าวแสดงความยินดี และขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ได้ให้ความไว้วางใจในสินค้าของทางบริษัทซึ่งบริษัทแคนดี้คอมจากประเทศญี่ปุ่น ภายใต้แนวความคิดที่ต้องการที่จะดีที่สุดมากกว่ายิ่งใหญ่ที่สุด โดยแคนดี้คอมก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในฐานะผู้ผลิตเครื่องมือการเกษตร และได้เปลี่ยนมาผลิตยางแทร็กในช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาได้ขยายไปสู่หมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่เกษตรกรรมและป่าไม้ ไปจนถึงการตัดหญ้าและการก่อสร้าง รวมถึงประเทศต่างๆ จวบจนปัจจุบันนี้ เราได้สร้างรายได้ยอดขายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากประเทศญี่ปุ่น เรายังประกาศวิชั่น สามร้อย ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาว สาม เป้าหมาย เป้าหมายก็คือเพื่อให้บริษัทมีอายุ หนึ่งร้อย ปี บรรลุรายได้ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ และเจาะ หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ต้องการเป็นธุรกิจระดับโลก โดยมีสิ่งที่ดีมากที่สุด ที่มากกว่าใหญ่ที่สุด ค่าที่ชัดเจนช่วยให้เรามั่นใจบนเส้นทาง เนื่องจากเรารับฟังความคิดเห็นของลูกค้าแต่ละรายอย่างรอบคอบ และคิดค้นโซลูชันที่ตอบสนองความต้องการโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจึงเป็นเจ้าแรกในโลก และโดดเด่นด้วยการออกแบบที่มีสีสันเป็นเอกลักษณ์ เป็นผลทำให้แบรนด์ Candycom เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก สำหรับการผสมผสานที่โดดเด่นของการทำงานและความสนุกสนานในช่วง หก ศตวรรษที่ผ่านมา Candycom ยังคงมีชีวิตชีวาและสร้างสรรค์ โดยให้ความสำคัญกับลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ จากนั้นเป็นการเปิดงานเฉลิมฉลองร่วมกันกับแขกผู้มีเกียรติ เพื่อดื่มแสดงความยินดี พร้อมกันนี้คุณดุษฎีวงรอด เจ้าของกิจการร้านเนินสูงการเกษตร ได้มอบของที่ระลึกให้กับคุณโยชิมิสึ คาเนยุกิ ประธานบริษัท แคนดี้คอม จากประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย และปิดท้ายด้วยการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังก้องห้วยไร่ ที่มามอบความสนุกสนานกันตลอดงานค่ะ โดยท่านที่สนใจศูนย์จำหน่ายและซ่อมบำรุง รักษารถตัดหญ้าอะไหล่ของแท้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันสินค้าเป็นเวลา หนึ่ง ปี จำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือช่างงานสวนทุกชนิด เครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นยา สารหล่อลื่น ระบบน้ำ มอเตอร์ปั๊มน้ำ และเครื่องมือจากมาคิต้า จัดส่งทั่วประเทศ เชิญติดต่อได้ที่บริษัท ทีเทคเทคโนโลยีจำกัดตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามห้า หมู่ สี่ ตำบลเขาวัว ถนนสุขุมวิท อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เวลาทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรหมายเลข ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สอง สี่ สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ